พิมจะมาแชร์เทคนิคตัวหอมฉีดไปแล้วแบบแฟนชอบมาก พี่มปลายเดินผ่านเราแล้วแบบตัวหอมมาก คนรู้สึกไหมว่าตอนนี้คือพิมผิวดีขึ้นเยอะมากเลยอะเนี่ยหลงรักผิวตัวเองมากเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้แบบชื่อคลิปแบบไฮไลท์เลยนะคะ พิมจะมาแชร์เทคนิคตัวหอม พิมเนี่ยมีวิธีการเลือก แล้วก็มีวิธีการทำยังไงให้ตัวหอม ไม่ใช่แค่ตัวหอมธรรมดานะ ก็คือหอมติดทนทั้งวันเลย พิมว่านะในชีวิตของคนเราอะต้องมีสักครั้งหนึ่งที่มีคนเดินผ่านเราแล้วเขากลิ่นหอมจนแบบเราต้องหันไปมองแล้วก็แบบนึกสงสัยในใจว่าเอ้ยเขาใช้อะไรวะอะไรเงี้ยหรือว่าเคยไหมมี moment แบบสมัยมัธยมพิมพ์เคยที่พี่มปลายเดินผ่านเราแล้วแบบตัวหอมมากประกอบกับว่าตอนนี้โดยส่วนตัวแล้วแฟนพิมพ์เป็นคนที่ชอบคนตัวหอม ซึ่งเขาก็เลยชอบพิมพ์ไง วันนี้นะคะพิมพ์ก็เลย <laughs> อวดแฟนอีกแล้วพอหลังจะมีแฟนก็คืออวดแฟนทุกคลิป วันนี้นะคะพิมก็เลยจะมาแชร์วิธีการที่จะทำให้ตัวหอม แล้วก็ทำให้ตัวหอมติดทนทั้งวัน พร้อมกับ Review ผลิตภัณฑ์ที่พิมใช้ตอนนี้นะคะ เพราะว่าหอมมากจริงๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า อยู่วงการ beauty มานานหาวิธีมานานมากจนรู้ว่าวิธีการที่จะทำให้ผิวหอมติดทนด้วยนะ มันไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่าย นั่นก็คือแค่นี้เลยนะ การที่เพื่อนๆใช้ผลิตภัณฑ์กลิ่นเดียวกัน หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นครีมอาบน้ำ oil ทาผิวหรือว่าสเปรย์น้ำหอมเนี่ยให้ใช้กลิ่นเดียวกันทั้งหมดเลย มันก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกแบรนด์หรือว่าทุกกลิ่นนะที่เราชอบเขาจะออกเป็นเหมือน line product ออกมาทั้งหมดขนาดนั้น บางทีเราใช้ครีมอาบน้ำกลิ่นนี้แล้วเราก็ชอบอ้าวแต่พอเรามาใช้โลชั่นหรือว่าใช้ oil ทาผิวมันเป็นอีกกลิ่นหนึ่งมันก็กลบกลิ่นตอนที่เราอาบน้ำไปเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่จะทำให้น้ำหอมของเราหรือว่ากลิ่นตัวของเราเนี่ยมันไม่ได้หอมแล้วมันก็ไม่ได้ติดทนมากขนาดนั้น เพราะว่าการที่ใช้ Product Line ที่มันเป็นกลิ่นเดียวกัน มันก็จะช่วยทำให้กลิ่นเนี่ยมันเสริมกันมากยิ่งขึ้นอย่างตอนนี้ที่พิมพ์ใช้อยู่พิมพ์ก็จะใช้ทั้งหมดเลยนะที่เป็นครีมอาบน้ำ body oil แล้วก็สเปรย์น้ำหอมนะพิมพ์ก็ใช้ของแบรนด์โซลัวอยู่ใช้ทั้ง shower oil body oil แล้วก็ scented shimmer mist หรือว่าสเปรย์น้ำหอมนั่นเอง คือต้องบอกว่าใช้มาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ชอบคือลายผลิตภัณฑ์ของโซลัวเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 4 กลิ่นด้วยกันกลิ่น First Date spoil เลยว่าเป็นกลิ่นที่พิมพ์ชอบมากเขาจะมีความกลิ่นแบบหอมหวานซ่อนเปรี้ยวนะคะเพราะว่าเขาจะมีเป็นเหมือนแบบ base ของส้ม แล้วก็จะเป็นกลิ่น Crush on You กลิ่นนี้ก็จะมีความแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงนะแล้วก็จะไปเป็นที่กลิ่นที่ 3 ก็คือกลิ่น Be Mine ตัวนี้จะมีความแบบเป็นกลิ่นหอมหวานนะคะละมุนละมุนเหมือนเค้กอะไรประมาณนี้ แล้วก็กลิ่นที่ 4 ก็คือกลิ่น Anniversary นะคะ อันนี้จะมีความแบบเรียบหรูเป็นกลิ่นจากดอกกุหลาบป่า จริงๆอะพิมพ์ชอบทุกกลิ่นเลยนะ แต่ว่ามันก็จะมี 1 กลิ่นนะคะ ก็คือกลิ่น First Date เป็นลูกรักพิมพ์เลย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะว่าทุกชื่อกลิ่นของเขาจะมีกิมมิคตั้งแต่เหมือนกับขั้นตอนการจีบกันเลย จนไปถึง Anniversary เลยในเรื่องของกลิ่นนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะมา Review เจาะลึกไปในแต่ละกลิ่นอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าตอนนี้นะคะมาเริ่มจากที่ step แรก Shower Oil นั่นเอง Solure Shower Oil กลิ่น First Date นะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นลูกรักของพิมพ์เลย อย่างที่บอกนะว่าถ้าเราใช้ในตั้งแต่ขั้นตอนที่ เราอาบน้ำเนี่ยเวลาที่เราล้างเสร็จอะกลิ่นมันจะมีความติดตัว ถ้าเราดมใกล้ๆอะเราจะได้กลิ่นเลยว่ามันเป็นกลิ่นของ shower oil ของเรา ซึ่งตัวนี้นะคะพิมชอบมากเพราะว่าเขาไม่ได้ทำให้แค่มีกลิ่นหอม แต่ว่ามันเป็น oil ด้วย ซึ่งความเป็น oil นี่แหละเลยทำให้พิมเนี่ยติดใจแบรนด์โซลัวแล้วก็ใช้ของเขามาทุกอันเลยสั่งที่พิมใช้มาหลาย ๆ แบรนด์นะ ถ้าเป็น shower oil เขาจะทำให้กลิ่นติดทนมากที่สุด แล้วก็บำรุงผิวไปด้วย ซึ่งตัวนี้เขาก็คือ oil อาบน้ำแบบน้ำมันชำระพวกแบบสิ่งสกปรกบนร่างกายของเรา แล้วก็บำรุงผิวด้วย เขาเขียนข้างหน้าเลยว่าเขามีส่วนผสมของ Sweet Almond Oil Shea Butter Rice Bran Oil Coconut Oil แล้วก็วิตามิน E คนที่รักผิวจริงๆ จะรู้ว่าส่วนผสมเนี้ยเป็นส่วนผสมที่แบบ ยืนหนึ่งในเรื่องของการทำให้ผิวสวย ผู้หญิงเราอะจะหอมอย่างเดียวไม่ได้ ถ้าผิวแห้งผิวแตกอะไรเงี้ยมันจะสวยแบบสวยไม่สุดอะถ้าจะสวยก็ต้องสวยสุดเลยเด้อเวลาเราอาบน้ำอะผิวของเราจะเสียความชุ่มชื้นใช่ไหมแต่พอเขาเป็น oil เขาก็จะช่วยคืนความชุ่มชื้นให้ผิว แล้วก็ช่วยทำให้ผิวของเราสมดุล เวลาที่ shower oil ตัวนี้สัมผัสกับน้ำเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเหมือนเนื้อน้ำนมที่พิมพ์ขึ้น footage ให้ดูตอนนี้เลย เพื่อที่จะบำรุงผิวมากขึ้นไปอีกนะคะ มันเลยทำให้หลังอาบน้ำเวลาที่พิมพ์ใช้โซลัวตัวนี้ผิวของพิมพ์ยังชุ่มชื้นอยู่ ตัวนี้เขาคงความชุ่มชื้นแบบเรารู้ว่าผิวมันชุ่มชื้นจริงๆ แต่เราล้างออกสะอาดอะนึกออกไหมถ้ามันเป็นเจลอะมันจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเหนียวตัวลื่นตัวไม่สะอาดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยให้ความรู้สึกแตกต่างกันเลย ใครที่แบบผิวแห้งพิมพ์ว่าควรมากๆเลยนะ เพราะว่าหลังอาบน้ำคือ feeling ดีมาก พอพิมพ์แบบเอ้ยชอบตัว shower oil ที่เป็นกลิ่น first date แล้วพิมพ์ก็เลยมีตัวที่เป็น body oil นะคะ ก็คือกลิ่น first date เหมือนกัน แต่ก่อนพิมพ์เป็นคนที่ไม่ชอบใช้ oil ทาผิวเลยเลยนะ เพราะว่าแค่คิดถึงคำว่า oil ก็จะรู้สึกถึงความเหนอะหนะความเหนียวความไม่สบายตัว แต่โตมาคือชอบมาก แล้วตอนนี้ก็คือชอบแล้วก็อินมากๆ เพราะว่าความเป็น oil เนี่ยแหละทุกคนที่จะทำให้ผิวของเราสวยมากยิ่งขึ้น ผิวเราจะดูเป็นผิวที่สุขภาพดี ยิ่งเป็น oil ที่มีกลิ่นหอมแบบเนี้ยคูณ10ไปเลยทั้งผิวสวยทั้งตัวหอม ขอแบบสวิตช์มาที่ packaging นิดนึงคือพิมพ์ชอบ packaging มากเลยนะ เพราะว่าเขาจะเขียนไว้ข้างหน้าเลยว่าเขามีส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขามีทั้ง jojoba rapeseed oil rice bran oil olive oil aloe vera วิตามิน E คือทุกตัวจะบอกได้เลยว่าเป็นสุดยอดของน้ำมันบำรุงผิวที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นทำให้ผิวของเราแข็งแรง ปรับสมดุลแล้วก็ช่วยล็อกความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำให้ผิวของเราทั้งวันเลย ตอนนี้คืออยู่ในห้องแอร์ก็คือขอทาเลย ตัวนี้นะทุกคนเนี่ยเนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ เนื้อบางเบาอย่างเงี้ยทุกคน พอเราทาผิวของเราไปอะแล้วด้วยความที่เป็น oil ผิวเราจะเล่นแสงผิวเราจะ glow แล้วผิวเราจะดูเหมือนแบบเป็นคนผิวสุขภาพดีจริงๆนะอันนี้คือแบบไม่ได้อวยแบบเวอร์วังอลังการนะ แต่ว่าแบบชอบมากจริงๆนะคะเนี่ยพิมก็จะทาทั้งตัวเลยและตัวเนี้ยคือพอเนื้อสัมผัสเขาบางเบาทุกคนเขาก็จะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็ไม่ได้ทิ้งคราบขาวแล้วอย่างที่บอกนะคะว่าเขามีทั้งอะโลเวล่าก็คือว่านหางจระเข้เนาะแล้วก็วิตามิน E เขาจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระใครที่แบบผิวไม่แข็งแรงผิวเหี่ยวผิวแห้งตึงปัญหาทั้งสองอันเนี้ยก็คือถ้าใช้ตัวนี้ก็คือหายไปหมดเลย บอกได้เลยว่าใช้แล้วติดใจแน่นอนเพราะพิมพ์ติดใจมากๆ คนที่ไม่ชอบความเหนอะหนะคนที่ไม่ชอบอะไรที่แบบเหนียวๆใช้ตัวนี้แล้วแบบรู้สึกว่าไปอยู่ที่ไหนมา น่าจะรู้จักกันมาตั้งนานแล้วเนี่ยแล้วพอพิมพ์อาบน้ำด้วย shower oil กลิ่น First Date ที่พิมพ์ชอบใช่ไหมมันก็จะมีความติดตัวอยู่แล้วแล้วพอ ยิ่งมาบำรุงด้วย oil ที่เป็นกลิ่น First Date เหมือนกัน มันก็ยิ่งทำให้หอมเข้าไปใหญ่ หลังจากที่ใช้โซลัวเนี่ยก็เลยรู้ว่าการที่ความหอมติดผิวมันเป็นยังไง เพิ่มความที่แบบเอ้ยหอมมากขึ้นไปอีกก็จะมาใช้ตัวนี้เลย เป็นสเปรย์น้ำหอมนะคะโซลัว Scented Shimmer Mist มี 4 กลิ่นเหมือนกันนะคะ แล้วพิมก็เอามาทั้ง 4 กลิ่นเลย เพราะว่าชอบ detail ของเขาคือเขามี shimmer มันก็ยิ่งจะทำให้ผิวของเราเล่นแสง glow ระยิบระยับพิมเป็นคนที่อินกับอะไรที่เป็นความ shimmer ความ glitter มากๆ ซึ่งตัวเนี้ยตอบโจทย์มากพิมก็เลยมีทุกกลิ่นเลย เวลาพิมไปออกงานหรือว่าอย่างยิ่งก็คือการเที่ยวกลางคืนเนี่ยพิมก็จะฉีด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 ไปเลยนะ หรือว่าเวลาไปทะเลอย่างเงี้ยเวลาต้องถ่ายงานกลางแดดผิวคือแบบอย่างนี้เลยทุกคนอ่ะพูดแล้วนะคะ ก็ขออนุญาต อ่ะ ฉีดฉีดฉีดไปเลยนะคะ เนี่ยเวลาพิมไปเที่ยวกลางคืนพิมฉีดแบบนี้เลย ถ้าทุกคนเห็นพิมฉีดแล้วแบบเฮ้ยพี่พิมฉีดน่ากลัวจังกลิ่นฉุนหรือเปล่าด้วยความที่เขาเป็น mist เขาจะไม่ได้เป็นกลิ่นที่ฉุน อันนี้แหละคือข้อดีเลยพอพิมสามารถที่จะพกออกไปไหนก็ได้ แล้วก็ฉีดได้ทั้งวันเลย แต่ละกลิ่นเขาก็จะเป็นกลิ่นที่มีทั้งใน shower oil แล้วก็ body oil เนาะมาที่กลิ่นลูกรักของพิมพ์เลยนะคะ ก็คือกลิ่น first date กลิ่นนี้ก็คือจะมีความหวานซ่อนเปรี้ยว เพราะว่าเขามีส่วนผสมจากดอกส้ม ซึ่งตัวนี้เนี่ยใครที่ชอบความแบบเฮ้ยกระปรี้กระเปร่าความสดชื่นกลิ่นนี้ต้องเป็นกลิ่นในดวงใจ จริงๆอ่ะต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะพิมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันมีความเป็นส้มๆรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ไม่เข้ากับพิมพ์ แต่ตัวนี้คือทุกคนให้คิดความแบบไม่ใช่ความเปรี้ยวแบบนั้นนะแต่ว่าเป็นความแบบความกลมความละมุนนะคะ ความไม่ได้มากเกินไปไม่ได้น้อยเกินไปแล้วก็อีกอย่างคือตัวนี้เขาจะเป็น shimmer สีทอง ซึ่งพอ shimmer ที่มันมีความประกายสีทอง มันจะทำให้ผิวเราดูออร่ามากยิ่งขึ้นขอฉีดตรงนี้หน่อยละกันเนี่ยฉีดอีกแล้วเพราะว่ากลิ่นเขาหอมจริงๆทุกคนไม่งั้นพิมนั่งฮัดชิวแล้ว ต่อไปนะคะ พอเรามี first date แล้วเราก็จะต้องมีความตกหลุมรักนะคะ นั่นก็คือมาที่กลิ่น Crush on You กลิ่นเนี้ยเขาจะมีความเป็นกลิ่นที่มีความเซ็กซี่หน่อย มีความโรแมนติกหน่อย เพราะว่า Crush on You เนาะมันก็จะต้องมีความแบบดึงดูดอะไรบางอย่าง คือกลิ่นเนี้ยเขาจะมีความเป็นแบบกลิ่นเซ็กซี่หน่อย ซึ่งกลิ่นเนี้ยฉีดไปเที่ยวกลางคืนก็คือปังเด้อ เพราะว่าเขาเป็นกลิ่น English Pear นะ อันเนี้ยก็เหมาะกับการไปเดทเหมือนกันนะ ถ้าใครที่ต้องมีเดท พิมว่ากลิ่นเนี้ยก็เป็นกลิ่นที่ควรที่จะหยิบมาฉีดนะ เป็น shimmer สีฟ้าแล้วก็มีสีชมพูด้วย มันก็จะมีความแบบยิ่งทำให้ดูเซ็กซี่ ยิ่งทำให้ดูแบบโรแมนติก พอ Crush on You เสร็จขอเป็นแฟน กลิ่น Be Mine นั่นเองนะ กลิ่นนี้นะคะเขาจะมีความลูกคุณ มีความแบบ ไปเดินสยามหลังเลิกเรียนกลิ่นนี้ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่พิมชอบนะ ฉีดแล้วแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัวเล็กดูแบบน่าทะนุถนอม อันนี้ก็จะเป็นประกายสีทองนะคะ ซึ่งประกายสีทองอย่างที่พิมบอกไปในตัว First Date เนาะว่าเขาจะช่วยเล่นแสงนะคะทำให้ผิวของเราดูฉ่ำวาวดูสุขภาพดี แล้วก็ดูมีออร่ามากยิ่งขึ้น ชอบชอบเอาจริงๆก็คือชอบทุกกลิ่นนั่นแหละ พอเราเป็นแฟนกันเสร็จแล้ว เราก็จะต้องมีวันครบรอบ ซึ่งก็จะมาที่กลิ่น anniversary นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยพอความเป็น anniversary คิดถึงการไปทานข้าววันครบรอบที่จุดเทียน มันก็จะเป็นกลิ่นแนวแบบอบอุ่นนะคะ เรียบหรูโรแมนติก เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีส่วนผสมของดอกกุหลาบป่า มันก็จะมีความให้เป็นกลิ่นที่แบบเราดูมีความ mature มีความเป็นผู้ใหญ่ พิมพ์ว่าเขาว่าตั้งชื่อมาทำกลิ่นออกมา คือเขาคิดแล้วว่า เขาอยากให้เราใช้ไปในโอกาสไหน ซึ่งตัว Anniversary นะคะเขาก็จะเป็น Shimmer Premium ประกายสีทองเหมือนกันนะคะทานข้าววันครบรอบเนี่ยมันก็จะดูมีความเป็นออร่ามากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ พูดมาตั้งแต่แรกแล้วเนาะว่ากลิ่นที่พิมชอบก็คือกลิ่น First Date นะคะใช้มาจนแบบไม่อยากให้หมดอะเป็นกลิ่นที่ชอบแล้วก็ฉีดไปแล้วแบบแฟนชอบมาก ฉีดแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามั่นใจมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะฉีดไปไหนอะไรก็ตามเนี่ยแหละก็คือเป็นเคล็ดลับของพิมนะคะ ที่ทำให้กลิ่นตัวของพิมหอมแล้วก็ติดทนทั้งวัน วิธีเนี้ยไม่ใช่แค่กลิ่นติดทนแบบปกติธรรมดานะ แต่วันไหนที่เราเหงื่อออกหรือว่าฝนตกกลิ่นคือแทบไม่จางเลยนะ แล้วก็กลิ่นไม่เปลี่ยนด้วยแบรนด์โซลัวทั้งหมดนะคะ พิมก็ซื้อทางออนไลน์ ตัว Shimmer Mist ตัวนี้นะ สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์เท่านั้น ทาง Facebook ทาง Lazada ทาง Shopee ทาง EVEANDBOY ทาง Beautrium หรือว่า Konvy นะจ๊ะ แล้วนี่นะคะก็เป็นวิธีการทำให้ตัวหอมแบบฉบับของพิมพ์นะคะกลิ่นตัวหอมมันทำให้เรามั่นใจมากจริงๆนี่นั่งถ่ายจนแสงหมดนะ ผิวพิมพ์ยังดูสวยอยู่เลยพิมพ์หลงรักผิวตัวเองมากๆเลย โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ถ้าอยากให้พิมพ์ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้พิมพ์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย I love you.